มีธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ เกี่ยวกับบุคคลที่ กำลังนะเข้ามาสู่เส้นทางแห่งการ หลุดพ้น นะ แต่บางทีการที่จะ มาสู่เส้นทางนี้มันต้องมีให้ครบ สมบูรณ์ ในส่วนของ การปฏิบัตินะแต่มีบุคคลบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจในหลักการของการปฏิบัตินะก็เลยมีไม่ครบ องค์ประกอบของการปฏิบัติ มาเลยทำให้การปฏิบัติเนี่ย ไม่เป็นไปเพื่อ จุดประสงค์ที่แท้จริงนะ คือบุคคลบางคนเนี่ย มุ่งไปที่ทานเป็นหลัก นะ และบุคคลบางคนก็มุ่งไปที่ศีลเป็นหลัก นะ แต่ไม่มุ่งไปที่การ ภาวนาเป็นหลัก นะ เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนบุคคลที่มีเสบียงพร้อมแล้วเนี่ย สะสมเสบียงไว้พร้อม มีร่างกายสมบูรณ์ นะมีกำลังวังชาที่ดี นะ แต่บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ ตาบอด นะเขาย่อมไม่สามารถจะเดินไปสู่เส้นทางแห่งการ สิ้นทุกข์ได้ นะเพราะมุ่งไปที่ทานเป็นหลัก มุ่งไปที่ศีลเป็นหลัก ขาดการภาวนา นะ เพราะการภาวนานั้น นะมันมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งที่เรียกว่าสมาธินะสมาธิ นะทำให้มากเจริญให้มากแล้วเนี่ยจะทำให้จิตเจริญเมื่อจิตเจริญแล้วจะละ สิ่งที่เรียกว่ากิเลสราคะโทสะโมหะได้ ส่วนวิปัสสนาทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยเป็นไปไปเป็นไปเพื่อปัญญาเจริญ ปัญญาเจริญแล้วจะละสิ่งที่เรียกว่าอวิชชาได้ นะ นี่คือความหมายของการภาวนานะภาวนาคือการทำให้เจริญ นะ ทั้งในเรื่องของ สมาธิและในเรื่องของปัญญา นะดังนั้นบุคคลที่มีทานแล้วเนี่ยอย่าลืมเรื่องศีล นะ มีศีลแล้วเนี่ยอย่าลืมเรื่องการภาวนาเพราะนั้นทานศีลภาวนา นะจึงเป็นองค์ประกอบที่ครบ ที่พระศาสดาตรัสว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุสาม นะ เพราะฉะนั้น ทานมีแล้ว ศีลมีแล้ว นะอย่าลืมการภาวนานะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ